สัปดาห์ที่แล้วเราไปทำความรู้จักกับศิลปะบนร่างกายในรูปแบบของรอยสักประเภทต่างๆกันไปแล้วนะครับ และได้เข้าร่วมคอร์สอบรมช่างสักในบทเรียนเบื้องต้น และตอนนี้ครับยังเหลือหลักสูตรสุดท้ายที่เป็นหลักสูตรที่สำคัญที่สุด ก็คือการสักลงบนตัวคนนั่นเองครับ หลักสูตรสุดท้ายสำหรับนักเรียนสักของที่นี่นะครับ ทุกคนต้องพกใจที่พร้อมสำหรับการสักจริง นักเรียนที่ผ่านมาถึงขั้นนี้ได้นั้นนะครับ จะต้องใช้เวลาตั้งแต่ 2 สัปดาห์ ถึง 2 เดือนขึ้นไป ตามความสามารถของแต่ละคนต้องแม่นในเรื่องของการลงเส้น ลงสี และแสงเงา และที่สำคัญครับ จะต้องหาบัดดี้หรือว่าคู่หูที่พร้อมจะมาเป็นแบบในการสัก ซึ่งคนเหล่านี้ครับก็ต้องมีความเชื่อใจในฝีมือของนักเรียนพอสมควร ถึงจะมาเป็นแบบให้นักเรียนสักได้ลงมือลากเครื่องสักลงบนร่างกายได้อย่างสบายใจ อันนี้ก็คือสักกับคนจริงๆเนี่ยมีสิ่งที่เราจะต้องแบบคำนึงเป็นพิเศษไหมครับว่ามันเหมือนหรือแตกต่างกันยังไง
หนังเทียมคือ มันจะไม่รู้สึกอะไร
ครับ
เราไม่ต้องไปวางแผนอะไรมากมันเหมือนการวาดรูปบนกระดาษแค่นั้นเอง
ครับ
แต่ว่าในคนจริงเนี่ยเขาจะมีสรีระ
ครับ อืม
มีความนุ่มความหยุ่น แล้วก็
ครับ
มีความเป็นอันตราย
อืมอืม
ค่อนข้างเยอะครับ
ครับ
ที่เราต้องคำนึง
อืม
คือเราอยู่กับเลือดอยู่กับน้ำเหลืองอะไรพวกนี้
ครับ
เราต้องมีความ
อ๋อ
สะอาด
ครับ
ไม่ต่างกับ น้องๆหมอผ่าตัดเลยครับ
อย่างเคสเนี้ย เขามีแบบมาหรือว่ายังไงครับ
เลือกแบบมาเองครับ
เลือกแบบมาเอง
เลือกแบบมาเอง
ครับ
แล้ว
แบบนี้ ก็คือเป็นลักษณะรถเข็นซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมครับ
ใช่
ก็อันนี้นะครับพี่ปืน อยากให้ลองเพราะเมื่อกี้ได้ลองทำการสักลงบนแผ่นยางหรือว่า ผิวหนังจำลองแล้วนะครับผิวหนังเทียมก็อันนี้ก็ได้ รับอนุญาตจากพี่อาสาสมัครนะครับ ก็อยากให้ลองสัมผัสดูว่าเดี๋ยวลองดู
ได้แล้วครับ
ได้ไหมครับโอ้โหตื่นเต้น โอเคไหมครับถามอาสาสมัคร
โอเคครับ
เสียงดูเศร้าๆโอเคพอละพอแล้วครับ คือมันจะรู้สึกตื่นเต้นด้วยความกดดันของตัวเราเองนะครับ มันก็จะมีความกดดันประมาณนึง แล้วก็สิ่งที่แบบแน่ๆเลยก็คือ ต้องใช้สมาธิสูงมาก เพราะว่าอย่างที่บอกมันจะมีความกังวลเยอะครับ ว่ากลัวเขาจะเจ็บแล้วก็กลัวว่าจะพลาดอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ มันไม่ได้เป็นเรื่องของศิลปะอย่างเดียวนะครับ ก็ โอเคครับ ลองพอประมาณเดี๋ยวให้พี่ปืนต่อดีกว่านะครับ เล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนแรกที่สักคนจริงๆนี่รู้สึกยังไงครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นกลัวแบบว่าเส้นมันจะพลาดอะไรแบบเนี้ย
มันยากกว่าการที่เราเรียน จากแบบแผ่นหนังเทียมยังไงบ้างครับ
ตรงที่ผิวมันจะมีความยืดหยุ่นนะครับ
อ่าอ่า
ครับแล้วตอนสักก็คุณครูก็จะมาช่วยแนะนำอะไรแบบ
ครับ ครับแล้วทำไมเราถึงอยากมาเรียนนะครับ
อ๋อเพราะว่าเป็นคนชอบด้านศิลปะอยู่แล้วครับแล้วก็ชอบเกี่ยวกับ
อืมอืม
สักรอยสักอะไรพวกเนี้ย
อืม คือนี่เรียนไปเป็นงานอดิเรกหรือว่าอยากจะทำเป็นอาชีพ
ก็อยากจะทำเป็นอาชีพเหมือนกันครับ
อยากทำเป็นอาชีพ
มันทำให้เราแบบมีสมาธิดีอะค่ะมัน
อืมอืมอืม
สนใจมันโฟกัสไปที่งานมากกว่าแล้วมันใช่มันรีแลกซ์
ครับคือก่อนครับก่อนหน้านี้ สนใจศิลปะด้านไหนหรือว่าทำงานอะไรครับ
เป็นเลขาฝ่ายบริหารอะ
แล้วเขารู้ไหมว่าเรามาเรียนหรือว่าลาออกมาเรียน
ลาออกมาเลย
ลาออกมาเลยเหรอแล้วตอนนี้ก็คืออยากจะเอา
ค่ะ
ดีทางอาชีพนี้
ใช่ค่ะ
เหรอครับ
เราก็ได้เรียนรู้เทคนิคต่างๆ แล้วก็ได้ดูเพื่อนเอ้ยคนนี้ทำอย่างนี้แล้วเออสีอือกมาสวย
อืม อ ม อืมอืม
ครูทำแบบนี้เออทำไมเส้นมันสวย
ครับ
แล้วมันเป็นการที่ทำให้เราอะค่ะรวบรวมเทคนิคเหล่านั้นอะมาพัฒนาตัวเองอีกครั้งหนึ่ง
อืมอืม ครับ อ๋อ โอเค
ค่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่เรียกว่ามีหุ่นที่เป็นอาสาสมัครนะครับแล้วก็ช่างสักนะครับเรียกว่าถึงแม้จะเป็นอาสาสมัครนะครับแต่ว่าศิลปะแขนงนี้ครับอย่างที่เรารู้ว่ามันไม่สามารถลบออกได้นะครับแล้วก็จะอยู่ตลอดชีวิตนะครับก็จะต้องมีอาศัยความเชื่อใจนะครับการศึกษางานกันมาบ้างก่อนนะครับก่อนที่จะเริ่มต้นทำการสักกันครับ ได้เห็นกันแล้วใช่ไหมล่ะครับศาสตร์ของการเป็นช่างสักเพื่อศิลปะบนเรือนร่างนี้ไม่ได้ลงมือทำกันง่ายๆนะครับ และการมาทดลองเรียนในสถาบันแห่งนี้ผมก็ยังได้พบกับศาสตร์การสักอีกหนึ่งรูปแบบที่เป็นศิลปะการสร้างความสวยงามบนใบหน้าของมนุษย์ที่เชื่อว่าผู้หญิงหลายๆคนจะต้องสนใจเป็นอย่างมากครับ สิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็สงสัยเหมือนกับผมเหมือนกันนะครับนั่นคือการสักคิ้ว และตอนนี้ก็อยู่กับพี่การแล้วคือพี่การก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องการสักคิ้ว
ใช่ครับผม
นะครับคือผมสงสัยเลยว่าจริง ๆ การสักคิ้วเนี่ยมันแตกต่างจากการสักเหมือนแบบว่าbody tattoo ยังไงบ้างแล้วก็คิ้วเนี่ยมันสำคัญขนาดนั้นทำไมเราต้องไปให้ความสำคัญในการสักเลยอะครับอืม
อ๋อ ล้าหลักแฟชั่นเลยเขาจะให้ความสำคัญกับเรื่องคิ้วมากเขาจะ
อ่า
คิ้วเนี่ยจะต้องเด่นที่สุดของใบหน้า
เหรออย่างนั้นเลยเหรอครับ
นะครับผมแล้ว การสักคิ้วมันไม่มี pattern
อืมอืมอืม
มันเป็นการดีไซน์โครงคิ้วให้เหมาะ
ครับ อืม
กับแต่ละโครงหน้าของลูกค้าและแก้ปัญหา จุดบกพร่อง ของหน้าลูกค้าได้ด้วยครับผม
คิ้วที่หลาย ๆ คนขนานนามว่าเป็นมงกุฎของใบหน้า ผู้หญิงหลาย ๆ คนก็คงเคยมีปัญหาเรื่องความบางของคิ้ว หรือมีส่วนของคิ้วน้อยเกินไปนะครับ ดังนั้นการสักคิ้วถาวรก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เพิ่มความมั่นใจในการออกจากบ้านของใครหลาย ๆ คน จึงทำให้มีหลายคนเริ่มจะมาสนใจเรียนรู้กรรมวิธีการสักคิ้ว เพื่อตอบสนองตลาดความงามของหญิงไทยเพิ่มมากขึ้นครับ
อย่างแรกนะครับผมเราดูปัญหาทรงคิ้วเก่าก่อน
ครับ
ว่า
ดูทรงคิ้วเก่า
ดูสิครับมีหัวคิ้วและก็ตัวคิ้ว หางหายไปเลย
อืม ครับอืม
ก็เลยทำให้ดูคิ้วดูสั้น
ขั้นตอนแรกของการสักคิ้วก็ต้องเริ่มด้วยการวิเคราะห์ปัญหาของลูกค้าก่อน ว่าส่วนไหนบ้างที่ขาดหายไปจากคิ้วจริง และทำการวาดโครงร่างคิ้วขึ้นมาใหม่ หรือต่อเติมขึ้นมาจากทรงคิ้วเดิม โดยมีส่วนประกอบที่สำคัญอยู่ 3 ส่วนครับ นั่นก็คือส่วนหัวของคิ้ว จุดโก่งของคิ้ว และสุดท้ายคือส่วนหางคิ้วครับ ต้องสัมพันธ์กัน 3 อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ค่ะเพราะมันจะต้องมี
อ๋อ
หัวคิ้วแล้วก็จุดโก่งหางคิ้วมันถึงเป็นคิ้วที่สมบูรณ์ที่สุดใช่ค่ะอย่างตรงเนี้ยเขาไม่มีหางคิ้ว
ครับอืม ครับ
ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเหมือนกับแบบ <chuckles> ออกบ้านไม่มีหมวกแบบไม่มีร่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะไม่มั่นใจอย่างเงี้ย
ครับ อืมอืมอืม อืม
ค่ะ
เมื่อได้จุดยุทธศาสตร์ทั้ง 3 ส่วนแล้วก็จะต้องเติมโครงร่างโดยการบรรจงวาดรูปทรงคิ้วลงบนคิ้วของลูกค้าทำให้เกิดความสวยงามและเป็นตัวอย่างก่อนการสักครับ ก็เอาละครับตอนนี้นะครับก็ได้คิ้วที่คุณแอ้ต้องการแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าขั้นตอนต่อไปนี่จะเป็นขั้นตอนอะไรบ้าง ก่อนที่จะ
ใช่ครับผม
ลงมือทำการสักคิ้วจริง
สักคิ้ว
ๆนะครับ พอใจแล้วใช่ไหมครับ ช่วงหน้าสาวๆที่รักความสวยงามบนใบหน้า หรือว่าหนุ่มๆเจ้าสำอางทุกท่านนะครับ ห้ามพลาดเป็นอันขาด เพราะเราจะกลับมาพร้อมกับกรรมวิธีการสักคิ้ว จะสร้างความแตกต่างบนใบหน้าของลูกค้าได้หรือไม่ และจะเพิ่มความงามได้ขนาดไหน อดใจรอครู่เดียวเท่านั้นครับ
ช่วงกบจูเนียร์ปี 9 ไทยแลนด์ 4.0 สะเทือนเลื่อนลั่น สนั่นวงการสื่อไทย เมื่อน้องๆ นักผลิตสื่อจากภาคกลาง ยกพลมาร่วมงานสัญจรกบจูเนียร์ปี 9 กว่า 1,200 ชีวิต เพื่อร่วมสัมผัสประสบการณ์ใหม่ด้านงานผลิตสื่อสร้างสรรค์กับพี่ๆทีมงานกบนอกกะลาและทีวีบูรพาพร้อมซึมซับวิชาผลิตสื่อสร้างสรรค์กับสุดยอดของวิทยากรชั้นแนวหน้าพี่ต่อธนนชัยสอนศรีวิชัยผู้กำกับโฆษณาอันดับหนึ่งของโลก
ขอให้น้องๆได้ไปขบคิดด้วยสติปัญญาระลึกไว้ว่าถ้าผลิตสื่อที่ไม่มีคุณค่า เวลาคนเขามองเรา เขาก็จะมองเราว่าเราเป็นคนที่ไม่มีคุณค่า
ส่วนน้องๆภาคใต้เตรียมตัวกันให้ดีเรามีนัดกันวันเสาร์นี้ที่โรงเรียนสุราษฎร์ธานีจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เราจะเห็นเลยนะครับว่าการสักคิ้วนี่ก็คือไม่ใช้เครื่องสักแบบทั่วๆไปนะครับ คือจะสั่นอืดเลย แต่ว่าอันนี้ก็คือใช้ลักษณะเหมือนเป็นด้ามปากกา แล้วก็ใบมีดก็เป็นลักษณะคัตเตอร์ แต่ว่าเป็นเข็ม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 เรียงตัวกัน